หลังจากที่เราถอดวิทยุเทปออกแล้วนะครับ ก็ ให้เราถอดตรงตัวเพจตรงนี้นะครับ ที่ยึดของเก่าออกมานะครับ แล้วก็ เพื่อที่จะ เอามาใส่กับ ตัวใหม่นะครับ ซึ่งจากที่ผมถอดออกมาเนี่ย ตรงรูที่ มันยึด ของอันเก่ากับอันใหม่เนี่ยมัน ไม่เท่ากัน นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร เราสามารถที่จะยึดสองตัวนี้ได้ นะครับ แต่ก่อนที่ผมจะ ยึดตัวนี้ได้นะครับ ก็ตรง มุมตรงเนี้ยครับ ตรงที่ติดกับขอบของหน้ากากเนี่ยครับ มันชนนะครับ ก็วิธีการคือผมใช้วิธี เอา ตะไบถูนะฮะให้มัน ให้มันใส่เข้าไปได้นะครับ ก็ทั้งสองข้างเลย นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาไปยึดกับ ที่ตัวโครงรถ เหมือนเดิม ส่วนตัว ก่อนที่จะ ติดกลับเข้าไป มันจะมีน็อตสองตัวนี้นะครับ เป็นตัว ล็อก ใส่ซีดี ก็ให้คลายออกมาก่อน นะครับ ก็เดี๋ยว ดูวิดีโอถัดไปนะครับ ว่าผมจะติดตั้งยังไงต่อ โอเคนะครับ